สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำหมี่ไก่ฉีกนะคะ รสชาติอร่อยนะคะทำกันง่ายๆเลยนะคะ ต้มซุปก่อนนะ ใส่ซี่โครงไป ใส่อกไก่ไปนะคะแล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่สัก2หัวนะคะเพิ่มความหอมแล้วก็หวานนะคะ ใบเตยเนาะ แล้วก็รากผักชีนะคะ ก็อันนี้เป็นกระเทียมจีนทุบพอให้แตกสัก10กลีบนะ น้ำตาลกรวดสัก50กรัมใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยใส่เกลือป่นสัก1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ผงปรุงรสสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ปิดฝาต้มไว้เลยค่ะนะพอไก่อกไก่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้สุกแล้วเนาะ เราก็ออกมาฉีกนะคะ ฉีกเป็นเส้นๆฝอยๆนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่ตามชอบเลยนะ ก็ฉีกไปอย่างนี้นะคะ ฉีกให้หมดเนาะ ฉีกไปเรื่อยๆ ค่อยๆฉีกไปนะคะโอเค พอฉีกเสร็จเดี๋ยวเราจะพักไว้ เรามาทำขั้นตอนต่อมา อันนี้เป็นมันหมูนะคะ แม่โอจะทำกากหมูนะ กิโลครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเนาะ ไม่มีหนังนะ ใครจะใช้มีหนังด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าสัก200กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปแล้วก็ผัดเจียวไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆเจียวไปนะ เจียวจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะใครขั้นตอนนี้นะ ใครจะเอาน้ำมันไว้ใช้ก็เทออกก่อนนะถ้าเกิดไม่เอาออกก็แล้วแต่นะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ สัก200กรัม เจียวให้หอมเลยเนาะพอหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะ กรองเอาแต่น้ำมันนะไม่ใช่กรองเอาแต่น้ำมัน กรองเอาแต่กากหมูกับ กระเทียมนะคะ น้ำมันเอาเก็บไว้ใช้ไว้ผัดอะไรนะคะ จะหอมมากเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาปรุง ซอสคลุกหมี่กันนะคะ อันนี้ก็เป็นกากหมูที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป5ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส3ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม3ช้อนโต๊ะนะพริกซอสพริกนะ3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ5ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนให้เขางวดได้แบบนี้ เติมซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึงสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พอให้คลุกคลิกนะคะ ผัดไปแบบนี้ใส่พริกป่นค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะพอได้งวดแบบนี้ปิดเตาได้เลยค่ะ ปิดเตาพักไว้เนาะเรามาทำขั้นตอนต่อมา อันนี้เป็นถั่วงอกนะคะ ผักจะใส่เป็นผักอะไรก็ได้ตามชอบนะแม่โอใส่เป็นถั่วงอกนะคะ เยอะๆนะอร่อยนะคะลวกพอให้เขาสลดก็พอไม่ต้องให้ถึงกับนิ่มเนาะถ้าเกิดว่ามา นิ่มมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะถั่วงอกต้องมีความอันนี้แข็งๆนิดนึงนะคะพอลวกเสร็จเรียบร้อยตามด้วยเส้นค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ1ห่อแช่น้ำให้นิ่มนะคะแล้วก็พอเส้นสุกได้ที่แล้วนะคะ ตักออกเลยค่ะ ตักออกจากเตาเลยนะคะ ใส่ในชามเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำซอสของเรานะคะ ซอสมาคลุกเลยเนาะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่คลุกให้ทั่วนะ ให้ทั่วถึงเลยนะคะ ทำเสร็จง่ายละ ง่ายมากนะคะ สูตรนี้นะ แล้วก็อร่อยนะคะ ก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ นำเส้นหมี่ของเรามาวางวางวางไว้นะคะ ชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปนะคะ ผักนะ ผักสลัดสักนิดนึง ถั่วงอกที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ใครจะเพิ่มเติมเป็นลูกชิ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ฉีกที่เราฉีกไว้เนาะ โอเค งั้นแม่จบคลิป สวัสดีค่ะ